สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheLastFriend นะครับ วันนี้อยู่กับพี่หยกแล้วก็พี่อ้นนะครับ วันนี้เป็น deck อะไรเนาะเป็น deck คุกปะใช่ไหม
เด็กคุกเด็กคุก
คุกกับ
มังกรแห่ง
โอหลอดปะ
มังกรแห่งความมืด
อ๋อโปลีน่าเอ้ยไม่ใช่โอหลอดเนาะใช่ไหม
แฟนทอม
อ๋อแฟนทอม
แฟนทอม
เป็นทอมบอสเตอร์
แฟนทอมบัสเตอร์ครับ
เป็น unit เก่าที่กลับชาติมาเกิดครับ
ไม่ใช่กับชาติมาเกิด
เป็น
มันเป็นอะไรนะเป็นเออ
ผู้สร้างตำนานไว้
เออ
ผู้สร้างตำนานสี่ดาวไม่ใช่
ตัวการ์ดมันจะมีสีดำๆนะไม่เหมือน unit สมัยปัจจุบัน unit ปัจจุบันมันจะมี ไม่มีขอบดำ
ถ้าเป็นในอดีตมันจะมีขอบดำใช่ไหม
เป็นพวกในอดีตจะเป็นขอบดำ
ซึ่งแวนดีก็โผล่มาหลายตัวเหลือเกินนะไอ้พวกที่อยู่ในอดีต
ใช่ปลุกผีให้หายคิดถึงกัน อ่ะสังเกตเห็นไหมพื้นมันจะเป็นสีดำ พื้นมันจะเป็นสีดำก็คือเป็น unit จากอดีต กับดู unit ปัจจุบันก็คือพื้นมันจะเป็นแบบ สีสว่างๆอะไรเงี้ย
มิส
มันจะมีกรอบดำๆมาเนี้ยพวกนี้
ถ้าพูดแบบภาษายูกิอะครับปลุกผีครับ
ปลุกผีให้คนได้เล่น นะ
พวกผีกลับมาให้หายถึง
ทอยเต๋าทอยเต๋า สูงสุดคืนสู่สามัญลูกเต๋าจะคืนฟรีจิตสี่
ดูยังไงมันสี่นะ
สี่
สี่ หก
หก
สาม
ทางเริ่มก่อนนะครับ
แย่แล้วครับจะโดนเข้าซังเต
สาม สี่ ห้าผมจะจับคุณยัดข้อหา
ไม่เป็นไรผมกินคุณเรียบให้
จนหนึ่ง โอ้ประเด็นคือฝั่งแฟนทอมมันกินได้แล้วเราจะจับยังไง
จะเล่นเหรอ
ไปเล่นอยู่ อันนี้แรงอะไรเหรอ
เอ็กเปิด
เราจะจับเขาได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าเขาถ้าคนเล่นแฟนทอม ช่ำๆนะเขาก็จะแบบพอลงมาเท่าที่เลียเท่าที่จะกินแล้วก็
ไม่เดี๋ยว กินให้หมด
กินให้หมดไม่ยอมให้จับ มา stand up
The Vanguard
Vanguard
ฟูเบาครับ
Ruby Red เจ้าหน้าที่ชนี Ruby Red
หมาดำในตำนาน
จั่ว อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอยากรู้จังเลยว่าทำไมมือเป็นอย่างนี้ หยิบคุกหยิบคุก
เดี๋ยวก็ด่าคุณสรุตเลย
หยิบคุกหยิบคุกคุกอยู่ไหน คุก
ดูดวงโอ้ไม่ได้เหรียญทองเลย
เหลือสองครั้ง
อ่ะ หลายๆวันนี้แล้วกัน ติดตั้งคุกกายแห่งกาแล็กซี่กาแล็กทอรัสนะฮะ เลส แหวก ชาร์จสามหนึ่ง
สอง
สองอีสามพีจี
โอ้
อยากเห็นอะไร
ทันแล้ว
สีลุงลงวะ
สีลุงๆอะเข้าไป
โอ้ย ยังไม่ทัน
อยากเห็น
อย่าตอนภูเก็ตนี่คือชาร์จไปตั้งแต่รอบแรกแล้วก็ตกรอบเลยครับ
อยากเห็นสีลุงอ่ะ
ทิ้งแม่มด
ไม่มดป่าดำ
บายบายจั่วหนึ่ง โจมตีครับ
Come on
8,000เบาๆ
เข้ามา
ไม่มี
เช็ค ที่พลัง
แล้วทำไมพี่ไม่แห่ใส่เขาอะเหมือนพี่แห่ใส่ผมเลย
ไม่มีครับ
Stand and draw
บอกแล้วมีอะไรแต่สีดำๆเป็น ผมเองเลย ไอ้ส้ม
เอาไงดี ทิ้งไป ขอมือหน่อย
ไปเลยลูก
ตีเลย
เข้า
เช็ค ไม่มี
พลังแวนจั่ว
มาแล้ว
เขาเทิร์นจั่ว ทิ้งครับอะไรสีดำๆบัสเตอร์ดาร์ สกิลไลท์ไลน์ พออยู่ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งกินแน่น
วินได
วินไลท์โซบาร์ช่วยบัสเตอร์ดาวมา ตีครับ
สองได้มาเลย
แวนครับ
โอ
แวน
โอ้ยต้ะเพนยายชี
ย
แวนครับจั่ว
ว่าไงว่าไง
บัตเตอร์ดาร์ได้
หนึ่ง
วัฒนาไหนกี่ใดครับ
ตะเพนยายชีโอ้ยคุณพระคุณเจ้า
บัตเตอร์ดาร์ตีครับ 20,000
เช็คเลย
คีพลังบัตเตอร์ดาร์ครับ
ตายอ้าวเฮเลยฮิวพลังแมน
พี่โมอ่ะ
เนาะ โอ้ยพีจงพีจีไปแล้วสามใบ
ผ่านนะ
ตายแน่แน่สแตนด์ดอ คุณจะโม้อะไรตอนนี้เนี่ยฮะ
พลังของยูนิตในอดีต
ทิ้ง เซรัสไว้
ใจโดน
ใครเปิดมาไว้
คุณได้นาวของพี่อยู่
ก็เอาสิ
หนึ่งบาทจับกุม
มีของเยอะ
ทำไม
จับกุมจับกุม
อยากเล่น
เข้าไปลูก
สองสาม
เข้าเถอะครับผมต้องใช้บาร์
สองไดประเช็ค
ที่พลัง
ที่พลัง ฮิวพลัง
โดนพลังแวนจั่ว
พี่โมอ่ะ
พลังแวนจั่ว
พี่โม
โอ้ย
โคตรขี้โม
ตกแต่ดอผ่านแล้ว
โทษเธอจั่ว
แล้วดูมือเขาตอนเล่นกับผมไม่มีมือเลยนะแล้วดูตอนเนี้ยมือเป็นพัด ตอนเล่นกับผมเนี่ยมือมีอยู่ไม่กี่สิบใบ
ไลท์ครับแฟนทอมบัตเตอร์ดากอน โดดบัตเตอร์ดาเข้ามา
อย่าลืมโดดนะเด้ออย่าลืมโดดนะ
เขาอยู่13ต้องโดดนี้ ลากกลับมา
ประกันตัว
มันไป มีเท่านี้ก็เล่นเท่านี้ไหม13ตีแวนครับขี้เดียว
ไม่กินเหรอ
กินทำไมอะเปลือง
ฟอนต์ใหม่ครับผม33ขอ2ได
ส่งได้
โอเวอร์ออกไปแล้วด้วย
เงียบครับเงียบครับ20,000นะแวนเป็นบัตเตอร์
เอาไป28
ผ่านแล้ว
Stand and Draw มีคนช่วยให้จับเยอะแยะไปหมดเลย
จะมาจับอะไรสวินสีดำนะ
ไม่มีโฆษณาครับผมพอเมกากอซิล่า skill ของเมกากอซิล่าบอกว่า
เลสมัน
rest ตัวนี้นะครับผมถ้าอีกฝ่ายมี การ์ดที่อยู่ในคุก1ใบหรือต่ำกว่านะครับ
ไหนการ์ดอยู่ในคุกครับ
เอา ไม่มีครับไม่มี1ใบหรือต่ำกว่าเข้าใจไหมครับ เอา draw trigger เข้าไปแล้วกัน จับขัง จับกลุ่ม draw trigger นะครับผม แล้วก็
ไงครับคุณตำรวจเดกาเรนเจอร์จะลงมาเยอะไหม
ลงครับผม soul blast 1ขอหัวกองหน่อยครับ
เอาไปเลยครับ
2ใบแล้ว อันนี้บวก 5,000 นะครับผมมีการถูกขัง เพราะตอนลงตอนใช้ skill เนาะมี2ใบบวก 5,000 ตอนนี้เซรัสไว้ก็จะบวก10,000นะฮะ ข้อ skill ของ vanguard ละกัน1 counter blast จับกลุ่ม2ใบ แล้วก็ skill ของชัวสตั๊ก1 counter blast 1 soul blast
จั่ว
ไม่มีให้จับกลุ่มแต่ว่ามี3ใบผมได้จั่วหนึ่ง
ตัวนี้เขาบอกว่าถ้าประกันตัวออกมาโดนยัดใต้โต๊ะครับ
ใช่พลังก็จะลดไป 5,000 นะครับ
แต่ถ้ามี2ตัวนี้หนักเลยครับ
ลบแค่10,000เอง
ลบแค่มือผมก็ตีไม่เข้าแล้ว
ไปเลย15ขอ 5,000
5,000ใช่ไหม เอาบัตเตอร์ดาร์กไป
โจมตี2 3 3ได้
PG
เสียงช่าง เ
Triple drive first check second third front หน้าหมื่น
ฟอนต์ใหม่ใช่ไหมครับ
อันนี้บวก 5,000 ก็เป็นบวก 15,000 ละกัน ก็18 23 33 ผ่านแล้ว
หนึ่งใบครับ มือกี่ใบครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปจาก
เพอร์โซนาไรครับโจหนึ่ง
โฆษณาไป
สกิลครับ
โฆษณาอยู่ไหนครับ
โดดบัตเตอร์ดาร์ครับ บัตเตอร์ดาร์ใช้เทคไม่ได้
โอโซน่า
ประเด็นคือหันไปเจออยู่นี่อ่ะ
มีนิดเอง
ร้อยล้านอะร้อยล้านใช่ไหมร้อยล้านที่บอกร้อยล้าน
พอฮะชาลอนไอใบที่เขาว่าแพงนะแพงนะดูท็อปอ้าวเป็นยูนิตพอได้
ใส่ออเดอร์มาก็พอไม่ได้นะพอได้เฉพาะ unit
พอครับ พอทำมาก่อนครับ คอตเตอร์บาร์หนึ่งครับ
ตัวให้เล่นเยอะเลย
ยิงครับยิงปู้หนึ่งทีครับ
โอ้ย ประกันออกมาอันนี้ก็ไม่ลดแล้ว
มี skin ให้เล่นเยอะเลย นั่งเปลี่ยน skin เลย มี skin สวยๆเยอะเลย
เนาะ
บาร์หนึ่งครับ เรียกฟอร์ซัสกับคนนี้กลับมา ไม่มีเอาเล่นแล้วครับ
เพราะสนามไม่มีอะไรเล่นนะ
แวนบวกหมื่นบวกคีด้วยครับ ตัวนี้บวก2,000เพราะว่าแวนเป็นบัตเตอร์ เงิน20,000
ชอบคนเนี้ย บุคลิก
ตีครับ3-3 2คีครับ
แวนไม่กาด
เช็คครับฮิวครับ
ดูได้
พลังให้ บัตเตอร์ดาร์ครับ ฮิว1 damage เช็คครับคีแวน พลังให้ฟอร์ซัสครับ3คี
เมื่อกี้พลังให้ข้างไหนนะข้างนี้
ข้างนี้
แล้วก็ ตามที่เฟิร์สที่พลังแวน
โฆษณา10,000 20,000 30,000 40,000 40,000 50,000
ว่า
20,000
20,000 30,000 40,000เอ้ย40,000
40,000ได้ทิกหนึ่ง
ก็อีกหนึ่งไหมครับ
ทิกหนึ่ง40,000
มีบูธบัตเตอร์บวก2,000
ใช่
ก็บูธหมื่นก็20,000 หนึ่งก็30,000ชนะ40,000
40,000
43
23,000 33,000
อันนี้บวกเหรอ
บวก
บวกจาก
แวนการ์ดคุณมีคำว่าบัตเตอร์
อ๋อถ้าเป็นการมีคำว่าเตอร์ไม่ใช่บูธแค่บัตเตอร์เนาะ
ใช่ สองเพอร์โซนา23ได้ทิกหนึ่ง33 33 43ครับ
อุ้ย43เข้า ตึ๊บ ตึ๊บ
ผ่านฮะ
สี่ โอ้ยคุณช่างโหดร้ายจริงๆเลย Stand and draw เฮ้ย มีคนร้ายให้จับเยอะแยะเลย
ตัวนี้ด้วยครับ
ใช่
จับมันไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวก็ได้ ตีทิ้งแม่ง <laughs>
ฟอร์ซัสอยู่กับแฟนทอมบัตเตอร์ดูเข้ามากเลยครับอัศวินดำ
ดำเหมือนกันเลย
skill van หนึ่ง counter blast เอ้ยไหนไม่เอา
จับใครฮะ
skill เนี่ย หนึ่ง counter blast หนึ่ง soul blast จับกุ้ม มีสามจั่วหนึ่ง skill หนึ่ง counter blast หนึ่ง soul blast จับกุ้ม จั่วหนึ่ง เล่นออเดอร์ครับ เอามือหนึ่งใบเข้าสังเต
เข้าสั่งตี
แล้วก็ หลังจากใช้นะครับผม ถ้า unit ของผู้แข่งเป็นเกรด3หรือมากกว่า ถูกไม่ใช่สิ
อันนี้เล่นหรือดู skin นั้น
ถ้ามีการ์ดของคู่แข่งถูกขังอยู่ในคุก 3ใบหรือมากกว่า
ฮะ เปลี่ยน skin เล่นอยู่ เปลี่ยน skin ให้มันเป็นสวยๆหมดอยู่
เลือก unit หนึ่งใบบวก 5,000นะฮะ ตอนนี้ก็เลือกตัวนี้
ทำไม skin สวยเยอะเหรอ
ใช่เยอะมาก
เลือกตัวนี้บวก 5,000
ไอ้ยังไม่เยอะขนาดนี้เลย
ขังคุกขังคุก
แต่ก่อนแม่งบ้าเติมจัดเลย
นี่ขนาดเติมไป10,000ยังไม่มี skin สวยๆขนาดนี้เลย
อ่ะ skill ตัวเอง บวกอีก5,000ก็เป็นบวกหมื่น
อืม
บวก5,000
ตอนนี้บอก ทำไมตอนนี้
ก็
นี่ออเดอร์
ออเดอร์
ออเดอร์ ออเดอร์
ชื่อตัวหนึ่งบวก5,000เนาะต้อง
เพอร์โซนา
คุกขังการ์ดบนมือ ไม่เพอ ไม่มีเพอเนี่ย battle ตีต่อเหมือนเดิม
กี่คีย์ครับ
ทีเดียว
เข้าครับ
อันนี้23 31เข้าเลยเนาะ
เข้าเลย
มาเช็ค second third บอร์ดสุด
มาหาครับ
ๆตีข้างครับ
ไปยุ่งอะไรกับมันนะ
ผ่านแล้ว
ก็ turn จั่ว ไม่มี turn ครับ
โคตรเจ็บตูด จริงๆเจ็บตูดนั่งนานๆแล้วเจ็บ
ลงฮะ ลงครับ แล้วก็ ลงครับ ฟาสหนึ่งครับ กินคีแม่งให้หมดครับ บวกหมื่นบวกคี
ครับผม
เทอร์นนี้มีคนโดนกินครับ ถ้าเห็นการ์ดโดน retire 2ใบขึ้นไปบวกอีกหมื่น
อืม
มีอีกตัวครับบวกอีกหมื่น
โอเค
ในคุกมีใครโซบาสครับ
หนึ่งใบ
หนึ่งใบช่วยคนนี้ออกมาครับ บวก2,000
เต็มสูบ
ทำไมรู้สึกว่ามันใหญ่วะ
33 23 33ครับ สองที
Perfect Guard อืม
ไปเช็คไม่เจอ second check คีครับ คีพลังให้มันเท่ากันหมดเลยคีพลังให้
โอเค
30,000 40,000ครับสองคี
อืม อันนี้มีขังอยู่สองใบมากกว่าบวก ชิวบวกหมื่นสี่สาม
30,000ครับคีเดียว
เช็ค
ครับ
ตายโอ้เมื่อกี้ไม่มี trigger เลยเช็ค นี่อยู่ไหนหมด
เป็นทอม
หนึ่งสอง
บัตเตอร์ดาร์กเสือกโมต้นเกม
สามสี่ โอ้ยเอลเดอร์เบสอยู่เนี่ย
แพ้แล้วเหรอ
เออถ้ารอดนะจั่วขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ตีสามไดเอลเดอร์เบส
จบไปแล้วนะครับ unit จากอดีตชนะ
คุณโมต้นเกม
ใช่ครับบัตเตอร์ดาร์กไปเก็บกดใครมาจากไหนก็ไม่รู้
จะกดจากวันนั้นเปล่า
เก็บกดจากวันที่ไปแข่งมอนิเตอร์แล้วโดนแล้วที่โหลฮะ โอเคก็เลยมาลงที่นี่นะฮะ
บัตเตอร์ดาร์ก3 trigger
โอ้ยคนบ้าอะไรอยู่นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like and share นะครับผม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม สำหรับแมตช์หน้า deck อะไรเจอ deck อะไรไว้ติดตามชมนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไม่ว่าไป